Good Life Good Time สาระดีๆสำหรับทุกคนเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม มะเร็งท่อน้ำดีภัยเงียบคร่าชีวิต ตอนที่ ห้า การป้องกันมะเร็งท่อน้ำดี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อรรถพลติตะปัน หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ มะเร็งท่อน้ำดี มหาวิทยาลัยขอนแก่น
การป้องกันมะเร็งท่อน้ำดีเป็นเป็นบทที่สำคัญที่สุดในในการดูแลรักษาโรคมะเร็งท่อน้ำดีเลย เพราะว่าถ้าป้องกันไม่ให้เป็นแล้วเนี่ยดีกว่าเป็นแล้วค่อยมารักษาแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นแล้วเรารักษาได้เนี่ยก็ยัง ต้องบาดเจ็บต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะครับ เทียบกับการป้องกันแล้วดีกว่านะครับ คราวนี้เราจะป้องกันมะเร็งท่อน้ำดีได้ยังไง ในแง่ของ มะเร็งท่อน้ำดีบ้านเราเนี่ย ดีตรงเราทราบสาเหตุชัดเจนว่ามันเกิดจากพยาธิใบไม้ในตับนะครับ แล้วพยาธิใบไม้ในตับว่าไปแล้วในการป้องกันง่ายนิดเดียวก็คือไม่กินมันเข้าไป นะครับ แต่คราวนี้ไม่กินอะไรมันก็ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่ในดงที่ ปลาในแหล่งน้ำเรามีพยาธิใบไม้ในตับ ระบาดอยู่นะครับ ง่ายๆที่สุดในการป้องกันตัวเองนี่ก็คือการกินอาหารที่มันสุกนะครับ เพราะว่าปลาที่มีพยาธิใบไม้ในตับนี่มันเป็นปลาดิบนะครับพยาธิใบไม้ในตับตัวอ่อนที่อยู่ในปลาเนี่ยโดนความร้อนก็ตายนะครับ นะในกรณีที่จะกินดิบจริงๆก็มีงานวิจัยของของสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีอยู่ว่าเราเอาไป แช่ช่องฟรีซลบยี่สิบสามวันตัวอ่อนพยาธิใบไม้ในตับในปลาก็ตายเหมือนกันนะครับแต่เอาง่ายไว้ก่อนก็คือถ้าไม่กินปลาดิบเลยมันก็ไม่มีโอกาสติดนะครับแต่คราวนี้ถ้าเรามีความเสี่ยงไปแล้วไม่ไม่ว่าจะเคยกินไปแล้วหรือไม่แน่ใจว่าตัวเองโดนไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยก็ควรจะต้องตรวจดูนะครับ สมัยก่อนวิธีการตรวจเนี่ยเราตรวจโดยการตรวจอุจจาระนะครับซึ่งมันก็ยากทั้งคนตรวจทั้งคนถูกตรวจนะครับการเก็บอุจจาระไปตรวจเนี่ยก็ เวลาเราเป็นคนถูกตรวจเองเราก็ไม่อยากเก็บอุจจาระไปให้หมอนะครับหมอเองก็ไม่อยากจะตรวจอุจจาระนะครับปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจได้ง่ายขึ้นโดยการตรวจ ปัสสาวะนะครับแถบการตรวจปัสสาวะนี่มันก็เหมือนโควิดเลย เอาปัสสาวะมาหยอดลงถ้าเห็นขึ้นเป็นสองขีดก็ถือว่าเป็นพยาธิใบไม้ในตับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ชุดตรวจพยาธิใบไม้ในตับโดยใช้ปัสสาวะหรือเราเรียกว่า โอ วี เอ ที เค นะครับก็ได้รับการรับรองให้เป็นสิทธิประโยชน์ของประชาชนทุกสิทธิการรักษานะครับสามารถ เช็คได้แล้วก็อยู่ในแอปเป๋าตังกระเป๋าสุขภาพก็มีครับเราสามารถตรวจสอบสถานบริการที่ให้บริการนี้ได้เบิกชุดตรวจได้ตรวจได้ปีละหนึ่งครั้งถ้ามีความเสี่ยงนะครับถ้าตรวจพบแล้วก็รักษานะครับการกินยาฆ่าพยาธิใบไม้ตับก็ แค่ สี่ถึงห้า เม็ดต่อคนประมาณนี้ครับโดสเดียวก็โอกาสหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าหลังจากหายแล้วเนี่ยจะตรวจซ้ำเพื่อความแน่ใจก็ควรจะต้องตรวจภายใน สี่ถึงหก สัปดาห์ก็ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งหลังจากที่กินยาไปแล้วนะครับถ้าหายแล้วก็ป้องกันตัวเองไม่ให้ไปติดเชื้อซ้ำนะครับในคราวนี้ ป้องกันตัวเองแล้วก็อาจจะต้องมีมาตรการเสริมเนาะในชุมชนในสังคมในภาครัฐที่ว่าจะต้องส่งเสริมป้องกันโรคนี้ได้ยังไงนะครับ ใน ยุค ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนเนี่ยเคยมีการรณรงค์ตัดวงจรพยาธิใบไม้ในตับด้วยการ พัฒนาสุขาภิบาลเนาะเพราะว่าวงจรชีวิตมันเนี่ยมันมีไข่ในอุจจาระและอุจจาระลงไปในแหล่งน้ำ นะครับ ก็มีความคิดว่าถ้าเรามีส้วมทุกที่ก็ป้องกันไม่ให้อุจจาระที่ปนเปื้อนไข่พยาธิเนี่ยกลับไปสู่แหล่งน้ำได้นะครับแต่ว่าปัญหาคือ เรามีส้วมทุกที่จริงแต่ว่ารถสูบส้วมก็สูบไปทิ้งในแหล่งน้ำเหมือนเดิมนะฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าภาครัฐมีการควบคุมการระบบสุขาภิบาลมีบ่อบำบัดมี การบังคับใช้กฎหมายให้ชัดเจนว่าไม่มีการเอาอุจจาระของประชาชนนี่ไปทิ้งในแหล่งน้ำธรรมชาตินี่ก็จะลดการระบาดของพยาธิใบไม้ตับในสังคมได้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของค่านิยมการกินดิบนะซึ่งกลับมาอีกแล้วนะครับเราเคยมีการรณรงค์อีสาน ไม่กินปลาดิบมานานนะตั้งแต่สมัยอาจารย์ของอาจารย์ผมนะทำทีหนึ่งแล้วนะปัจจุบันนี้อินฟลูเอนเซอร์ปัจจุบันก็ เรียกยอดไลค์ในการกินอาหารดิบนะครับซึ่งไม่ใช่ค่านิยมที่ถูกต้องแล้ว เรื่องของค่านิยมนะครับเราควรรณรงค์ให้เด็กของเราทานอาหารสุกนะครับไม่ทานอาหารดิบนะครับเพื่อจะได้ปลอดภัยจากพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี มีคำถามเรื่องของเราไม่มีวัคซีนเหรอป้องกัน การติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับนะครับปัจจุบันวัคซีนที่เป็นยาฉีดยากินไม่มีนะครับวัคซีนเดียวที่เรามีในการต่อสู้พยาธิใบไม้ตับนี้คือการศึกษานะครับก็คือเราควรจะต้องปลูกฝังการศึกษา ตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะครับถ้าเขาไม่มีพฤติกรรมการกินดิบก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เขาติดเชื้อพยาธิในอนาคต นะครับ